สวัสดีค่ะผมเจ็บเลยก็จะฉัน เป็นที อืมแล้วใครเดินแล้ว
ฮะ กล้วยเนาะ
นี่ แล้วก็ มา อืมก็ท่อ พอดีเลย ค่ะ นี่นะคะ อืม จากนั้น อืม ตัวเป็น เป็นอย่างนี้แล้ว
รอยไขแปลนะครับ
เรียบร้อยตัวแรงของ เรา
ผลงานของหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย ใช้ได้ทีเดียวเลยนะฮะ
นี่
ครับ ก่อนร้องจบครับอยู่ที่สามร้อยคะแนนนี่คือก่อนร้องจบนะฮะ
นี่ก็เรียบร้อยตัวแรงของเรา ไปแค่นี้
เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงนะ
แล้ว แล้วก็ครับ
มามากินมากิน
แอบมองกรรมการว่ากดปุ่มเขียวปุ่มแดงพี่ออส
แล้วก็
เอามาใส่
ชำชำเลืองดูอยู่
แล้วเห็นปุ่มไหนนะ มีปุ่มอะไรบ้าง
อิ่มแล้ว
ไม่แน่ใจตาเริ่มวาบแล้ว
ไม่รู้ว่าแดงหรือเขียวใช่ไหม
แดงเขียว
เออนะฮะคุณสลาครับรอยไขแปลเวอร์ชั่นนี้
ร้องจบนี่ขายได้เลย คือมันมีความพิเศษนอกจากความเก่งในการเก็บรายละเอียด
นี่ท่อ ลำรถค่ะ
เนื้อเสียงที่เป็นเรื่องที่ออกแบบไม่ได้
วันนี้
เสียงพี่ออสมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์แล้วก็เติมสไตล์ด้วย
ท่อ นี่
จริงการร้องก็ไปกับจังหวะทำนองปกติแต่มันพิเศษที่คนอื่นจะยากที่จะทำตามคนอื่นเนื้อเสียงที่มันมันมีเสน่ห์มากถ้าเป็นอาหารคือมันเป็นรสชาติลูกทุ่งแท้ๆ
แล้วก็ตามต้น จบแล้วนะคะบ๊ายบาย
ซึ่งมันพิเศษมากนะครับ